โจโจสวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผมนายปอนนี่กับรายการ POR นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมดีๆเอ้ยโปรแกรมดีๆนะครับสำหรับใครที่แบบ เล่น Minecraft แล้วมันแบบอยากเป็นแบบเกรียนอะแบบไม่ต้องใช้ mod X-ray อะไรเลยนะครับ นี่เราใช้นี่เลย นี่แล้วผมมีโปรแกรมมาแนะนำนี่ มันคือโปรแกรม X-Rey mod นะครับ เราตัวนี้เลยครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยมัน สามารถ มองเห็นแร่ dungeon ทุกอย่างใน Minecraft เซิร์ฟใครก็ได้นะหรือเซิร์ฟตัวเองก็ได้เนี่ยแล้วก็จะบินได้แล้วก็จะเปิดแสงในที่มืดได้นะฮะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับที่ถ้าใครอยากขอโหลดจัดไปเลย ขั้นแรกนะครับให้คุณเข้าเน็ตนะครับ แล้ว เข้าลิงก์ที่ผมให้ใต้ด้านล่าง description นะครับจากนั้นเราก็ เข้าไปเลยนะครับนี่ครับ ผมก็เข้าไปผมก็ไปอยู่ นี่ก็จะเป็น อย่างนี้นะฮะ นะครับ สำหรับใครที่จะดาวน์โหลดนะฮะ ก็ ดาวน์โหลดตรงนี้หรือเปล่าไม่ใช่เนาะ นี่ครับ จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับ 1.5.2 1.5.3 นะฮะ ซึ่งผม โหลด 1.5.2 มาผมก็ดาวน์โหลดไป ผมดาวน์โหลดแล้วนะครับผมไม่ดาวน์โหลดอีกแล้วกัน นะ รอมันขึ้นแล้วกัน รอมันเด้ง นี่ ใช่อันนี้แหละ เฮ้ยเมื่อกี้เขามีบอกปุ่มลัดอยู่ ปุ่มลัด X-ray X-ray X จับกลุ่ม ตัว R เลสอ๋อ redstone อันนี้ก็สับงง redstone อันนี้ dungeon ทุกอย่างนะครับ แล้วก็กดข้ามไปนะครับ นี่ก็จะขึ้นเด้ง X-ray เด้งอย่างนี้นะครับแล้วก็คุณก็ดาวน์โหลดไปแล้วกันนะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวแบบนี้นะครับให้เรา run นะฮะ run ก็ run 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 ไปพอ run เสร็จก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ขึ้นแบบนี้นี่คือ redstone อะไรเราก็ไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันนะแล้วก็กด install mod นะครับผมติดตั้งไปแล้วนะครับผม no แล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพราะไม่เป็นไรก็ได้เหมือนกันแหละ ผมออกไปเลยแล้วกันเพราะผมเสร็จแล้ว เฮ้ย ออกซิ เฮ้ยออกสิ ไปออกเด้X-Rey mod ติดตั้งครับ ซึ่งมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมคลิกให้ดู X-ray นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อตัวก่อน นะครับ แล้วก็เข้าเล่นคนเดียว นี่นะครับ นี่ก็คือโลกของผมที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ นี่เว็บโลกก็จะขึ้นลงตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ตรงนี้ นะครับ แล้วมาเราก็จะมองไม่เห็นน้ำนะครับ เพราะ เราก็จะบินไม่ได้ เราก็จะบินไม่ได้นะฮะเราต้องกดตัว F นะฮะ กดตัว F ในการบินสูงขึ้นนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ถ้าจะบินเซิร์ฟคนอื่นนะครับ แล้วคุณอย่าบินนานเกินไปนะครับ ไม่งั้นมันจะหลุดออกนะฮะ หรือใคร หรือเซิร์ฟไหนที่ลง plugin กันเกรียนเอาไว้นี่ก็ ถ้าลง plugin กันเกรียนเอาไว้ก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ นี่เราก็มาเกิดกลางเขา เราก็ กด X เพื่อดูแร่ dungeon ให้ทุกอย่างนะ อ้าว อุ้ยข้างล่างมี spawn mon ด้วย สมมุติเราอยากได้ โอ้ยโอ้ย สมมุติเราอยาก R กดตัว R อ๋อ กดตัว R เห็นแต่อะไรก็ไม่รู้ โอ้ นี่ แล้วเราจะมุ นี่ อันนี้ก็เจอโคแล้ว นี่ แล้วก็กดคลิกดู นี่ก็จะมี spawner ทุกอย่าง เนี่ย ก็ดูนี่มันจะ โอ้ย มืดจังเลย ผมไปที่มืดก่อน โอ้ย มืดจังเลยอะทำไมมันมืดจังเลย มันไม่เห็นอะไรอย่างนู้นอย่างนี้นะ แล้วก็กดตัว L นะฮะ ก็จะสว่างนะฮะ เฮ้ย เราจะไปเอา diamond กันเซิร์ฟนี้ เราจะไปเป็น เกรียนแห่งเซิร์ฟ Minecraft เฮ้ นะครับ เราก็ตีเอ้ยเอ้ยเอ้ย ยังไงล่ะ เนี่ยก็จะเป็น โอ้ย บินไม่ได้ โอ้ย โอ้โห ขุดมายัง bedrock เลยเหรอวะเนี่ย นี่ โอ้ย lag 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 มีเสียงมาวันเนี่ย โอ้ วู้ฮู้ นะฮะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ส่วนไอ้เจ้าตัวนี้เรากดกากบาทมันก็ยังขึ้นให้อยู่นะครับ เราออกเกมเท่าไหร่มันก็ขึ้นให้อยู่นะ เพราะเรา install มันไปแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ